เอ้ยหัวหางดูด้วยสิลูก เออ
นี่
นี่ตัวอะไรลูกปลา
ปลากระเบน
อะไรนะ ปลากระเบนใช่ใช่ใช่ เก่งจังอู้ถูกเลย
ตุ๊ก
ถูกต้องเอาวางดีๆ
ตา ตอง
ลงดีๆลูกเก่งมากเก่งมาก Good boy โอ้โหเป๊ะ
เรือปลาการ์ตูน
ปลาการ์ตูนเอา ในหัวในหางดูด้วยลูก ใช่ในหัวในหางดูดีๆ
หัวหาง
อืม
หัวหาง ผิด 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 นี่
เอา
กับหัว
กับหัวกับหาง
กับหัว
กับหาง
กับ หางกับหัว
กับหางกับหัว วางไงก็ได้ลูก หนูไม่ดูข้างล่างเอาตัวต่อไป เพนกวินเปล่า
อันนี้ปลากระตุนหัว
อืม
เพนกวิน เพนกวินคืออะไร
เพนกวินอยู่ไหนอะลูก เอาวางไว้สิลูกวางตามภาพมันอ่ะ
หางเพนกวินอยู่ตรงไหน
เพนกวินอยู่ไหนหาสิ หาเจอเปล่า เจอยังเจอเพนกวินยัง เจอเปล่า
มัน เจอแล้ว
อืม
เจอแล้ว แล้ว
เก่งมากลูกอ่ะ โอเค แล้วอะไรอีกตัวอะไรอีก
เต่า
เต่า
กับหัว
หนูจะกลับหัวมันทำไม หนูดูภาพสิลูกเออใช่ใช่ภาพมันเป็นอย่างนั้น
กับ
หัวมันไปทางไหนหัวมันก็ต้องอยู่หัวสิลูก
ดูอ่าง
เออหัวอยู่หัวตูดอยู่ตูดโอเค
จุดจุด ไม่ใช่ ไม่ทำผิด
ไม่ผิดไม่ผิดลูกใช่ใช่อย่างงั้นอ่ะระวัง ถูกต้องอ่ะระวัง
ไม่ทำผิด
ไม่ผิดไม่ผิดน้องนี่ทำถูกเก่งมาก อ่ะวางสิลูก อ่ะวางดูสิลูกเนี่ยวางตามรูปไงลูกหัวก็ไว้ตรงหัวไงวางทับหัวไปเลย
ตรงนี้ ตรงนี้ได้ดีกว่า ตรงนี้
หนูต้องพลิกด้วยสิลูก
ตรงนี้
หมุนไงลูกเออหมุนหางมันมาให้ตรงใช่ถูกต้องลูก
ทางบ้าน
เออหนูต้องดูหางหูหัวมันด้วยดูตามรูปสิครับ
น้องทำได้ น้องทำได้ตรงนี้
ใช่น้องริวทำได้
น้องทำได้ตรงนี้
ครับเก่งลูกเก่งอ่ะเหลือสองตัวเองเหลือเต่ากับปลาหมึกทำไง อ่ะดูหัวดูหางอ่ะปลาหมึกลง เต่า หัวมันก็ต้องไว้หัวสิลูก
หนูใส่ได้
โอ้หัวไว้ตรงหัวสิลูก
ใส่ได้
เออชิดไปอีกฝั่งนึง
นี่ นี่น่ะ
ใช่อ้าว หัวชิดไปทางไหน
ไปนี่
เออใช่ถูกต้องลูก อืม ใช่ปลาหมึกล่ะ
โอเค
ออกโทปัสใช่ ถูกด้านหรือเปล่า
นี่
เออใช่ต้องทำอย่างนั้น อืมถูกต้อง Good boy.